Hello students. My name is Teacher ภารดี สร้อยกุดเรือ You can call me Teacher To. How are you today, student grade 7? เป็นยังไงบ้างคะ students? How are you? ค่ะ I am happy today นะคะ Teacher โตนะคะ วันนี้นะคะ Teacher โตมา teach subject citizens นะคะ grade 7 นะคะ Topic today เกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเราไปเรียนรู้ vocabulary กันนะคะ Sovereignty นะคะ อำนาจอธิปไตยนะคะ Number two balance นะคะ ก็คือการถ่วงดุล Number three นะคะ Legislative power นะคะ อำนาจนิติบัญญัตินะคะ Three word นี้จะเกี่ยวข้องกับ topic today เกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยนะคะ เราไปเรียนรู้กันค่ะว่าอำนาจอธิปไตยนะคะ คืออะไรนะคะ ไปกันเลยนะคะ มาดูนะคะว่าอำนาจอธิปไตยหมายถึงอะไรนะคะ อำนาจอธิปไตยหมายถึงอำนาจที่อะไรคะ เป็นของประชาชนปวงชนชาวไทย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ทรงใช้อำนาจนะคะ ทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะคะ อำนาจอธิปไตยก็คือนะคะ คือการอะไรคะ อำนาจสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ นั้นเป็นของประชาชนนั่นเองนะคะ อันนี้คืออำนาจอธิปไตยนะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 3 ด้านย่อยๆ ก็คือ การใช้อำนาจนิติบัญญัตินะคะ ผ่านรัฐสภานะคะ 2 ก็คือการใช้อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีนะคะ 3 อำนาจตุลาการผ่านทางศาลนะคะ เรามาดูกันว่าอำนาจแต่ละฝ่ายนะคะที่ใช้อำนาจของแต่ละ ฝ่ายนั้นทั้ง3ด้านนั้นนะคะ เราจะไม่มีการอะไรคะก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะ ต้องค้านและดุลกันนะคะ เพราะว่าทำไมคะเขาไม่ได้ต้องการให้อำนาจอยู่ในมือคนคนเดียวนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้แก่อำนาจและก็สร้างความเดือดร้อนได้ เราไปดูตัวอย่างอย่างเช่นศาลเป็นผู้อะไรคะตัดสินตามกฎหมายที่ฝ่ายรัฐสภาเป็นผู้ออกนะคะศาลจะบัญญัติกฎหมายเองไม่ได้นะคะ ถ้ากฎหมายไม่ดีก็ต้องให้รัฐสภาเป็นผู้แก้ไขนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ รัฐสภาก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินคดีนะคะ แต่ทำไมคะ จะไปแท แล้วก็จะไปแทรกแซงศาลไม่ได้นะคะรัฐสภาไม่มีอำนาจในการตัดสินคดีและไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงศาลได้นะคะ อุปมาอุปไมยก็เหมือนคน3คนในบ้านนะคะลอง เหมือน สมมตินะคะว่า เหมือนคน3คนในบ้านคนหนึ่งมีหน้าที่ทำไมคะล้างจาน คนที่2มีหน้าที่ทำอะไรคะทำกับข้าว ส่วนคนที่3มีหน้าที่รีดผ้าอย่างเงี้ยถ้าคนล้างจาน ทำการล้างจานไม่สะอาดคนที่มีหน้าที่รีดผ้าจะไปยุ่งกับเขาได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองนะคะดังนั้นการ แก้รัฐธรรมนูญนะคะรายมาตราในขณะนี้นะคะเป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายรัฐสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่อาจก้าวล่วงเข้าไปแทรกแซงได้นะคะเพราะว่าเขาทำตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะคะและสอดคล้อง กับหลักการแบ่งนะคะแยกอำนาจทุกประการเลยนะคะเรามาดูนะคะว่าอำนาจนิติบัญญัตินะคะอำนาจนิติบัญญัติซึ่งผ่านรัฐสภาเนี่ย หมายถึงอะไรนะคะ อำนาจนิติบัญญัตินะคะก็ หมายถึงสถาบันที่ ทำหน้าที่นะคะ ออกกฎหมายคือรัฐสภาซึ่งมีรูปแบบเป็นสภาคู่หรือ2สภา ไปดูว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะประกอบไปด้วยผู้แทนนะคะสภาผู้แทนราษฎรเห็นไหมคะสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกมาจากการเลือกตั้งนะคะแบบแบ่งเขตจำนวน400คนนะคะ และการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อนะคะจำนวน100คนรวมแล้วเป็น500คนมีอำนาจหน้าที่ในการออกกฎหมายนะคะอันนี้เป็นบทบาท หน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เราไปดูในส่วนของวุฒิสภานะคะวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งนะคะโดยตรงของประชาชนมีจำนวน200คนนะคะมีหน้าที่ในการพิจารณากลั่นกรองพระราชบัญญัติโดยถี่ถ้วน ไม่ต้องผูกพันกับฝ่ายรัฐบาลนะคะนอกจากนี้ยังมีอำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งและถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองอย่างเช่นนะคะ นายกรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภานะคะประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองนะคะอัยการสูงสุดเป็นต้นเลยนะคะ อันนี้คืออำนาจนิติบัญญัตินะคะ เราไปดูต่อไปนะคะก็คืออำนาจ ฝ่ายอะไรคะบริหารนะคะ อำนาจฝ่ายบริหารหมายถึงอะไรนะคะก็หมายถึงบุคคลคณะบุคคลนะคะกลุ่มบุคคลหรือองค์กรที่ทำไมคะนำนโยบายของ รัฐนะคะไปดำเนินการและนำไปปฏิบัตินะคะสถาบันบริหารนั้นนอกจากจะเป็นสถาบันสร้างกฎหมายแล้วยังเป็นอะไรคะสถาบันสร้างนโยบายนะคะบริหารประเทศด้วยนะคะซึ่งสถาบันบริหารจะนำอะไรคะนโยบายนะคะและกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภานะคะไปดำเนินการนะคะไปสู่การปฏิบัติองค์ประกอบของสถาบันบริหารประกอบด้วยอะไรบ้างคะ มาดูกันค่ะว่าประกอบด้วยอะไรบ้างก็ประกอบด้วย1เลยก็คือข้าราชการนะคะทางการเมืองคืออะไรคะข้าราชการซึ่งได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนให้มาทำหน้าที่เป็น นายกรัฐมนตรีเห็นไหมคะคณะรัฐมนตรีเพื่อบริหารบ้านเมืองนะคะ2ก็คือข้าราชการประจำคือบุคคลที่ทำไมคะเป็นนกลไกหรือเป็นเครื่องมือในการนำนโยบายนะคะและกฎหมายไปปฏิบัติ ซึ่งจะปฏิบัติ อย่างตรงไปตรงมานะคะมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็มีความรอบรู้ในหลักวิชาการมีประสบการณ์มีระเบียบประเพณี ประพฤติปฏิบัติที่เป็นอะไรคะแบบอย่างมีสายการบังคับบัญชาของข้าราชการนะคะที่ชัดเจนนะคะอันนี้เป็นอำนาจฝ่ายบริหารนะคะ เราไปดูอีกหนึ่งอำนาจคืออำนาจตุลาการนะคะคืออะไรคือสถาบันตุลาการนะคะ อำนาจตุลาการคือสถาบันตุลาการซึ่งหมายถึงอะไรคะศาลหรือผู้พิพากษาที่ปฏิบัติหน้าที่ในนามของรัฐนะคะหรือในนาม หรือในพระปรมาภิไธยนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อำนาจตุลาการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมี สาระสำคัญอยู่2ประการนะคะ2ประการนี้ได้แก่อะไรบ้างก็คืออำนาจตุลาการในระบอบประชาธิปไตยนะคะรัฐธรรมนูญของไทยในอดีตเลยได้แยกอะไรคะอำนาจระหว่างอำนาจตุลาการและอำนาจนิติบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะคะ โดยจัดอะไรคะอำนาจตุลาการให้มีความเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารและนิติบัญญัตินะคะ รัฐสภานะคะรัฐสภาจะก้าวก่ายอำนาจของศาลไม่ได้เลยนะคะ ศาลเราไปดูกันว่าศาลรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคะได้วางหลักทั่วไปเกี่ยวกับอะไรคะ การพิจารณาพิพากษานะคะคดีนะคะว่าเป็นอำนาจศาลซึ่งศาลในที่นี้ก็หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญนะคะศาลปกครองศาลทหารศาลยุติธรรมนะคะหรือศาลอื่นๆนะคะอันนี้คืออะไรคะ อำนาจฝ่ายตุลาการเห็นไหมคะ เราไปดูนะคะศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญก็คืออะไรคะประกอบไปด้วย ประธานศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่ง sorry ค่ะซึ่งอำนาจนะคะหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็คืออะไรคะการพิจารณาวินิจฉัยร่างนะคะพระราชบัญญัตินะคะหรือ ร่างพระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญหรือ ร่างข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรของอะไรคะวุฒิสภาหรือรัฐสภาที่สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือรัฐสภาแล้วแต่กรณีนะคะ ให้ความเห็นชอบนะคะแต่ยังมิได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะมีข้อความชัด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะคะหรือตาขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือพิจารณาวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ศาลจะใช้บังคับแก่คดีใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญโดยที่ศาลเห็นเองหรือคู่ ความโต้แย้งนะคะและก็ยังทำไมคะมีและยังไม่มีคำวินิจฉัยนะคะของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวกับบทบัญญัตินั้นตลอดจนพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่องค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญนะคะอันนี้เป็นบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ไปดูนะคะศาลยุติธรรมนะคะ ศาลยุติธรรม มีอำนาจอะไรคะพิจารณาคดีทั้งปวงยกเว้นคดีที่เป็นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ใน อำนาจของศาลอื่นซึ่ง ระบุศาลยุติธรรมแบ่งออกเป็น3ชั้นก็คืออะไรคะศาลชั้นต้นนะคะศาลชั้นต้นพิจารณาอะไรคะพิจารณาคดีเบื้องต้นคดีแพ่งคดีอาญาหรือคดีพิเศษอื่นๆนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือศาลชั้นต้นในกรุงเทพนะคะกับศาลชั้นต้นต่างจังหวัดนะคะซึ่งมี หน้าที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปไปดูศาลอุทธรณ์ เป็นศาลชั้นขั้นที่2นะคะก็คือศาลอุทธรณ์ คือเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษานะคะที่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลยนะคะอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งจากศาลชั้นต้นนะคะ จากนั้นสุดท้ายเลยคือศาลอะไรคะศาลสูงสุดเลยนะคะก็คือศาลฎีกานะคะเป็นศาลสูงสุดมีอำนาจพิจารณาพิพากษาที่ ฝ่ายโจทก์หรือจำเลยนะคะ ขอฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลฎีกาเป็นที่สุดนะคะซึ่งทุกฝ่ายจะต้องเคารพและปฏิบัติไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าศาลฎีกาเป็น ศาลที่ พิจารณาขั้นสูงสุดแล้วนะคะตัดสิน อย่างไรเราต้องยอมรับในการตัดสินของศาลฎีกานั้นนะคะอันนี้เป็น อำนาจหน้าที่ของศาลยุติธรรมนะคะ ศาลปกครองเป็นอะไรคะเป็นองค์กรตุลาการที่มีอำนาจพิจารณานะคะวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาททางการเมืองการปกครองนะคะหรือที่เรียกว่าคดีปกครองนะคะ เราไปดูในรายละเอียดนะคะว่าคดีพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่าหน่วยงานทางปกครองเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน อันเนื่องมาจากอะไรคะการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือจากการจัดทำกิจการของรัฐนะคะ ซึ่งนะคะ คดีพิพากษา พิพาทนะคะระหว่างหน่วยงาน ทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันอันเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือ จากการจัดทำกิจกรรมของรัฐนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น2ชั้นก็คือศาลปกครองสูงสุดนะคะซึ่งมีเพียงศาลเดียวทำหน้าที่ เป็นศาลสูงสุดเช่นเดียวกับศาลฎีกาในระบบของศาลยุติธรรมนะคะแล้วก็ศาลปกครองชั้นต้นนะคะศาลปกครองชั้น เป็นศาลปกครองนะคะกลางและศาลปกครองในส่วนของภูมิภาคนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของศาลนะคะแต่ละศาลนะคะ ในส่วนของศาลทหารนะคะ ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งผู้กระทำเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารและคดีอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะคะมาดูผังนะคะแผนผังแสดงความสัมพันธ์การ แบ่งแยกนะคะการใช้อำนาจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเห็นไหมคะ มีพระมหากษัตริย์นะคะสูงสุดนะคะทรงเป็นประมุข แล้วก็จะแบ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะคะฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการอันนี้เป็นแผนผังถ้าเรามองอย่างนี้เราจะมองได้ชัดเจนว่าฝ่ายนิติบัญญัติประกอบไปด้วยอะไรคะรัฐสภาแล้วก็ลงมาสู่สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาออกกฎหมายเห็นไหมคะ จากนั้นทำไมคะ ฝ่ายบริหารก็ประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะคะบังคับใช้กฎหมายเสนอร่างกฎหมายนะคะ เห็นไหมคะฝ่ายตุลาการก็เช่นกันนะคะก็จะมีศาลนะคะศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลทหารนะคะ อันนี้เป็น แผนผังที่แสดงให้ชัดเห็นชัดเจนนะคะว่าลำดับนะคะขั้นตอนการ ทำงานเป็นขั้นๆอย่างไรนะคะ มาดูอำนาจถ่วงดุลนะคะอำนาจถ่วงดุลอธิปไตยนะคะ การถ่วงดุลอำนาจนะคะ ของฝ่ายนิติบัญญัติมาดูกันนะคะว่า อย่างไรนะคะ อำนาจถ่วงดุลขององค์กรฝ่ายนิติบัญญัติต่อฝ่ายตุลาการและฝ่ายบริหารนะคะองค์กรนะคะองค์กรฝ่ายนิติบัญญัตินะคะมีหน้าที่ตรวจสอบควบคุมนะคะ หรือถ่วงดุลอำนาจ องค์การฝ่ายตุลาการโดยอะไรคะกระบวนการควบคุมอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะการถอดถอนจากตำแหน่งนะคะองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ถ่วงดุลนะคะฝ่ายบริหารโดยอะไรคะโดยให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะ เป็นนายกรัฐมนตรีโดยประธานสภานะคะเป็นผู้ลงนามสนอง บรมราชโองการนะคะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งทำไมคะองค์กรฝ่ายนิติบัญญัตินะคะหรือรัฐสภาทำหน้าที่ถ่วงดุลฝ่ายบริหารโดยอะไรคะ ให้ความเห็นชอบนะคะที่ จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยประธานสภาเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะคะ คณะรัฐมนตรีที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินต้องทำไมคะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะโดย ไม่มีการลงมติความไว้วางใจนะคะ3ก็คือการตั้งกระทู้ถามนะคะทั้งกระทู้ทั่วไปกระทู้ถามสดนะคะอันนี้คือเป็นอำนาจนะคะ การเปิดอภิปรายนะคะเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะคะ อันนี้เป็นอำนาจถ่วงดุลนะคะฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ เราไปดูนะคะ การถ่วงดุลอำนาจองค์กรนะคะฝ่ายบริหารต่อฝ่ายนิติบัญญัติและตุลาการนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติและตุลาการเรามาดูว่าองค์กรฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลเนี่ยถ่วงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติโดยการยุบสภาเห็นไหมคะ ยุบสภาเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยคำแนะนำของ นายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งจะทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติสิ้นสุดวาระก่อนกำหนดไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะคะฝ่ายบริหารเองก็ต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วก็รักษาการไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ ไปดูฝ่ายบริหารและคณะรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลทวงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ทวงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติก็คืออะไรคะ กระบวนการในการอะไรคะ ยุบสภาซึ่งเป็นพระ ราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยคำนึงนะคะแนะนำนะคะนายกรัฐมนตรีซึ่งจะทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติสิ้นสุดวาระก่อนกำหนด ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะคะส่วนฝ่ายบริหารเองก็ต้องพ้นจากตำแหน่งและก็รักษาการไปจนกว่าอะไรคะคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ เหตุการณ์ที่สำคัญที่จะนำไปสู่การยุบสภาได้แก่อะไรล่ะคะก็คือการขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเช่น ฝ่ายบริหารเสนอร่างกฎหมายสำคัญสู่สภาอย่างเงี้ย แต่ฝ่าย นิติบัญญัติไม่เห็นชอบนะคะไม่เห็นด้วยนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คืออะไรคะมีการขัดแย้งระหว่างสภาผู้แทนราษฎรนะคะ วุฒิสภาในการ จัดทำกฎหมายสำคัญนะคะข้อที่3คืออะไรคะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งยังไม่ทราบว่าประชาชนเห็นชอบ กับฝ่ายที่ขอให้แก้ไขหรือไม่ นะคะ4ก็คือการเร่งรัดกำหนดเลือกตั้งใหม่เร็วขึ้นในขณะที่ฝ่ายบริหาร กำลังได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนนะคะ หรือสมาชิกสภานะคะกำลังจะลงมติหรือเข้าชื่อกันลงมติไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารจึงสมควรให้ประชาชนตัดสินนะคะ หรือเกิดปัญหาไม่อาจตั้งรัฐบาลได้หรือต้องตั้งในรูป รัฐบาลผสมจากอะไรคะ หลายพรรคนะคะมากเกินไปนะคะจึงยุบสภาเพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะ องค์การฝ่ายบริหารถ่วงดุลอำนาจฝ่ายตุลาการโดยการกลั่นกรองนะคะและก็ให้ความเห็นชอบนะคะวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีอันนี้เป็นอำนาจการถ่วงดุลนะคะอำนาจอธิปไตยนะคะ ค่ะ เรามาดูอีกอำนาจหนึ่งก็คืออำนาจอะไรคะการถ่วงดุลอำนาจของภาคประชาคมนะคะคือการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้ทำไมคะ มีการเคลื่อนไหว ของ ประชาชนต่ออะไรคะการเมืองกับนักการเมืองนะคะ student ติดตามข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองของเรานะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูอำนาจการถ่วงดุลอำนาจของภาคประชาคมนะคะก็คือการอะไรคะเคลื่อนไหวของภาคประชาชนแต่ละแตกต่างกับการเคลื่อนไหวของนักการเมืองและก็พรรคการเมืองนะคะเพราะว่าภาคประชาชนเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อขึ้นไปยึดกุมอำนาจเมืองแต่ เคลื่อนไหวเพื่ออะไรคะจะลดอำนาจของรัฐบาลลงแล้วให้รัฐบาลหันมาฟังเสียงของประชาชนมากขึ้นนะคะ เป้าหมายสำคัญของการเมืองภาคประชาชนนะคะก็คือให้สังคมสามารถมีส่วนร่วมกำหนดชะตากรรมของตนเองได้มากกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่จำต้องอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมที่ทำไมคะไม่ถูกต้องของ ทางการ หรือรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวนะคะการเมืองภาคประชาชนเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักก็คืออะไรคะอยู่ที่การถ่วงดุลอำนาจรัฐบาลนะคะและเปิดให้โอกาส ให้ประชาชนพลเมืองสามารถรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองได้มากกว่าการรอรับฟังคำสั่งของรัฐบาลนะคะ เหมือนที่เป็นอยู่ใช่ไหมคะ การเมืองภาคประชาชนไม่เหมือนกับกระบวนการ การปฏิวัตินะคะเนื่องจากอะไรคะ ขบวนการปฏิวัติมีความต้องการที่จะยึดอะไรคะยึดอำนาจรัฐให้ได้แต่ทำไมคะการเมืองของภาคประชาชนต้องการแค่เพียงอะไรคะ สิทธิเสรีภาพในการดูแลตัวเองนะคะโดยไม่จำเป็นต้องผ่านรัฐบาลทุกกรณีไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอำนาจการถ่วงดุลนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ นักเรียน student นะคะลองติดตามข่าวสารเหตุบ้านการเมืองของเราว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะอย่าลืมดูนะคะข่าวสารทุกเช้านะคะ ค่ะการนำเสนอนะคะเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยก็จบลงแล้วนะคะ student นะคะอย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ teacher ก็มีใบงานให้1ชิ้นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามนะคะ อำนาจอธิปไตยคืออะไรเป้าหมายหลักในการแบ่งอำนาจอธิปไตยคืออะไรสภาผู้แทนราษฎรมีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไรนะคะ วุฒิสภานะคะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะมาจากการเลือกตั้งและการสรรหาจำนวนเท่าไหร่นะคะวุฒิสภานะคะมีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ ตอบคำถามมา5ข้อนะคะเช่น teacher นะคะใน next week นะคะอย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้นะคะโควิดกำลังระบาดนะคะอย่างรุนแรงนะคะ Take care yourself, save body นะคะ wear your mask นะคะ wash alcohol gel นะคะ social distancing เป็นข้อควรที่ student ควรปฏิบัติให้เป็นอะไรคะกิจวัตรประจำวันเลยนะคะเพราะเราต้อง สู้ไปด้วยกันค่ะแล้วก็อยู่กับ สภาพแวดล้อมใน ช่วงที่โควิดระบาดนี้ให้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ teacher โตก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำใบงานแล้วส่ง teacher next week นะคะ วันนี้ goodbye ค่ะ See you again next clip ค่ะ.